กล้อง half frame คืออะไร ทำไมต้อง half frame และมันมีความเป็นไปเป็นมายังไง ใครเป็นคนสร้างกล้อง half frame ที่มีชื่อเสียงที่สุดแพร่หลายที่สุดในโลก วันนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ จากร้าน FixCamera วันนี้พอดีได้ตัวแรกต้นตระกูลของ half frame ของญี่ปุ่นนะ ของค่าย Olympus มีลูกค้าส่งมาซ่อมก็เลยเอามา ให้ดูกันนิดนึง Olympus Pen ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยของตระกูล Half Frame ทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ The first half frame of Japan เลย ก็ผลิตโดย Olympus นั่นเองนะครับ เอาเรื่องของคนที่คิด ดีไซน์ออกแบบ ตัวนี้มาก่อน เรื่องสเปคเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็คือคุณโยชิฮิสะ maitani โด่งดังในอินเทอร์เน็ตมาก ลองไป search ดูชื่อโยชิฮิสะ maitani ดูนะครับ จะเจอเยอะมากเขามีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1933 ถึง 2009 แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการดีไซน์รูปแบบของกล้องให้กับ Olympus เนี่ยมาตั้งแต่ปี 1956 อ่ะ รวม เวลาทั้งสิ้นที่ทำงานให้กับ Olympus เนี่ย 40 ปี รุ่นดังๆเนี่ยของ maitani ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ Pen ตัวแรกมาเลย แล้วก็จนมา Pen F Pen F นี่สวยมาก คลาสสิกมาก ปัจจุบันราคาแพงมากด้วยนะครับ เป็น half frame ที่เปลี่ยนเลนส์ได้ แล้วก็พวก XA Stylus หรือพวก OM1 นี่ก็ใช่นะครับเนี่ยหน้าตาแกประมาณนี้นะครับ คุณ maitani อันนี้ก็เป็นภาพตอน หนุ่มๆ อีกภาพหนึ่งก็ต่อมาเป็นภาพตอนที่อายุเริ่มจะเยอะหน่อยแล้ว ตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่ half frame ตัวแรกของโลก half frame ตัวแรกของโลกเนี่ยจะเป็นของทางฝั่งอเมริกา ชื่อ Tourist Multiple Modify มาจากใช้กล้องถ่ายหนังแต่เอามาถ่าย Capture เป็นภาพนิ่ง มีมาตั้งแต่นั้นก็คือใช้ฟิล์มใน format 18 คูณ 24 มม. ถ้าเป็นฟิล์มขนาด full frame ปกติก็จะเป็น 36 คูณ 24 นะฮะ อันนี้ 36 มม. คูณ 24 ด้านนี้คือ 24 ด้านนี้คือ 36 แต่พอ อันนี้นะครับ 34 36 มม. 24 มม. แต่พอเป็น half frame ก็จะเหลือ 18 มม. คือแบ่งตรงนี้เหลือครึ่งเดียว ครึ่งเดียวคือ 18 36 หารครึ่งก็ 18 แต่นี้ก็ยังเป็น 24 เท่าเดิมอยู่ นี่แหละครับก็คือ format ของกล้อง half frame หรือครึ่งหนึ่งอ่ะ half แปลว่าครึ่งนะครับ ก็จะทำให้ฟิล์มที่เราใช้อยู่เนี่ย 36 รูป ก็จะถ่ายได้เป็น 12 คูณ 2 ไปเลย เพราะมันแบ่งครึ่งไงฮะ ถ้า 12 รูปในญี่ปุ่นฮิตมากฟิล์ม 12 รูปเนี่ย แล้วก็จะแบ่งเป็น 24 ก็นี่แหละครับทำไมต้องเป็น half frame สำหรับงานที่ไม่ได้พิถีพิถันไม่ต้องการคุณภาพอะไรมาก เขาก็ใช้ half frame ก็พอ เพราะว่ามันประหยัดฟิล์มกว่า ล้างมาอัดรูปมาในสมัยนั้นเนี่ยขนาด3คูณ5นิ้ว4คูณ6นิ้วอะไรมันก็สบายสบาย หรืออาจได้ถึง5คูณ7 8คูณ10 ก็ยังได้เลย ไม่มีปัญหา ทีนี้มาว่ากันถึงรุ่น Olympus Pen ตัวนี้ ที่บอกว่าเป็น first half frame of Japan half frame ตัวแรกของญี่ปุ่นเลย โดยคุณ maitani เนี่ยนะ ออกมาในปี 1959 ตัวนี้ใช้เลนส์ Olympus ขนาด 28 มม แต่สมัยนั้นเขาเรียก 2.8 เซนเขาจะเรียกเลนส์หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ไม่เรียกเป็นมม เหมือนปัจจุบันนี้เขาเรียกเป็น 2.8 เซนเลย f 3.5 เทียบเท่ากับ full frame มันจะเท่ากับประมาณ 40 มม อะไรประมาณนี้นะครับทำไมไม่เทียบเท่า 56 มม ไม่เท่าครับ เขาคำนวณจาก angle of view ของ field of view ดูแล้วก็จะได้เท่ากับประมาณ 40-45 มม อะไรประมาณนี้นะครับ f 3.5 แล้วก็ f แคบสุดได้ถึง 22 เวลาหมุน f หมุนตัวในนี้ยากเหมือนกันนะ ยากเหมือนกัน วงนี้เป็นโฟกัส คือทุกอย่างเนี่ยรวมอยู่ตรงวงแหวนนี้หมดเลย ตัวนี้เป็นโฟกัส โฟกัสเนี่ยมีตั้งแต่ 0.6 เมตร จนถึง Infinity แล้วก็มีแก๊กให้ที่ 5 เมตร ที่ 2 เมตร มีแก๊กให้เพราะว่าเป็นระยะที่เราถ่ายกันมากที่สุดเลย 2 เมตรนี่ก็คือถ่ายแบบภาพบุคคลครึ่งตัวเต็มตัวอะไรก็ใช้ประมาณ 2 เมตรเนี่ย 5 เมตรก็จะเป็นภาพหมู่เวลาไปเที่ยวกันถ่าย 2-3 คนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ Infinity เขาเลยทำแก๊กมาให้ตรงนี้ออกแบบมาตรงเลขสีส้มเนี่ยฮะ แล้วก็อีกวงแหวนหนึ่งวงแหวนถัดมาอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะฮะมันเป็นเงาเงาก็เป็นชัตเตอร์ ชัตเตอร์ตัวนี้มี B ด้วยเจ๋งมากเลย B นี่ก็คือเปิดค้างเลย แล้วต่อมาก็จะเป็น1ส่วน25 วินาที ต่อมา1ส่วน50 1ส่วน100 แล้วก็1ส่วน200 มีแค่นี้ shutter speed มีแค่นี้เอง แล้วก็ใบ blade ก็มีแค่2ใบเท่านั้นเอง ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายอะไร hot shoe ไม่มีนะครับ เป็น cold shoe ปุ่มกดชัตเตอร์นี่ก็ใช้สายลั่นชัตเตอร์แบบเข็มแทงได้ ใช้ถ่ายชัตเตอร์ B ได้ก็ต้องรองรับสายลั่นชัตเตอร์ได้ ตัวเลขนับฟิล์มเคาน์เตอร์ฟิล์มเป็นแบบ reverse คือนับย้อนหลัง แล้วก็ไม่ auto นะครับ เวลาใส่ฟิล์มไปแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือการหมุนเจ้าเข็มตัวนี้ไปไว้ที่ตำแหน่ง 72 ถ้าฟิล์มเราเป็นฟิล์ม 36 เราก็ต้องหมุนไปที่ 72 ถ้าฟิล์มเราเป็นฟิล์ม 24 เราก็ต้องหมุนไปที่ 48 นะ ไม่ใช่ว่า 72 เสมอไปนะครับ แล้วเสร็จแล้วพอเราเริ่มขึ้นฟิล์มเขาก็จะถอยหลัง Reverse กลับมาเรื่อยๆจนกระทั่งหมดที่ศูนย์สิ่งที่ห้ามลืมถ้าลืมแล้วจะงงไปตลอดการถ่ายเลยนะไม่ต้องเดาตลอดเลยว่าเมื่อไหร่มันจะหมด ลุ้นไปแล้วกันช่องมองภาพเป็นแบบมองตรง Optical Viewfinder เป็นแบบ Albada ไม่มี Range Finder ไม่มีเครื่องหาระยะอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีวัดแสงอะไรเข้ามาช่วยเลย เวลาจะถ่ายแนวนอนก็ต้องตั้งอย่างนี้ต้องตั้งกล้อง เวลาจะถ่ายแนวตั้งก็ต้องนอนกล้องมันจะสลับกันหน่อยนะงงๆก็เดี๋ยวก็ชินหน้าตาประมาณนี้รีโทรสวยมากใช้แฟลชนี่ต้องเสียบสาย sync มาแล้วก็แฟลชเสียบที่ตรงนี้เวลาเราใส่ฟิล์มไม่ต้องดึงตัวนี้ไม่ต้องดึง rewind knob ขึ้นมาเพราะว่าเขาเปิดตรงนี้ไว้ให้เราแล้วโล่งๆเลยโล่งมากเลย แล้วก็เอาฟิล์มกากฟิล์มเสียบไว้อย่างนี้ เสร็จแล้ว ร่องที่เสียบหัวฟิล์มเนี่ยเขามีให้แค่สองร่องเองเราก็ต้องเอามือหมุนมาหาจนเจอก่อนนะ หาร่องให้เจอก่อนแล้วก็ เสียบ หัวฟิล์มเข้าไป พอใส่เข้าไปแล้วเราก็เริ่มขึ้นฟิล์มอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆ พอเห็น หมุนมาเกือบจะรอบหรือครบรอบแล้วครบรอบแกนเก็บฟิล์มล็อกเก็บฟิล์มอันนี้แล้วเราก็ ปิดฝาหลังได้เลยนะต้องดูว่าต้องไม่โป่งขึ้นมาถ้ามันโป่งขึ้นมาแล้วก็ต้องหมุน rewind knob ให้ฟิล์มมันตึงเอาไว้ก่อนอย่างนี้นะให้ตึงมันจะได้ แนบตรงนี้ไว้ เสร็จแล้วเราก็สไลด์ตัว นี้ เสร็จแล้วลองขึ้นฟิล์มดู ตรงนี้จะต้องหมุนตามแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีสัญลักษณ์อื่นบ่งบอกให้เรารู้เลยว่าฟิล์มเข้าหรือไม่เข้าต้องดู rewind knob ตัวนี้อย่างเดียวมันจะหมุนย้อนศรกลับมาตามจนกระทั่งหมดแล้วเราก็กดตัวนี้ กด rewind button release แต่รุ่นนี้ไม่อย่างที่บอกไม่มีสปริงล็อกก็ต้องกดค้างเอาไว้ พอยุคต่อมาที่เป็น pen E E pen D อะไรแล้วถึงจะมีนะครับถึงจะมีตัวล็อกแล้วก็หมุน ก็ไม่หนักเหมือนกัน แล้วเราก็เปิดเอาฟิล์มไปล้างได้เลย จบการถ่ายวันนี้ ชัตเตอร์อย่างที่บอกนะครับมี blade อยู่2ใบเท่านั้นเองเห็นไหมฮะ เป็นอย่างนี้เราลองเปิด B ให้ดู อันนี้เปิด B ให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเปิดค้างได้ รูรับแสงก็กว้างแคบได้ตรงนี้อันนี้เปิดได้ถึง22เลยนะอันนี้22รูเล็กนิดเดียวเห็นไหมรูเข็มเลย นะครับก็ดีเหมือนกันนะดีผมว่าดีกว่า pen ตัวหลังๆที่มีเครื่องวัดแสงที่เป็นซีลีเนียมมาให้ fix focus บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างอย่างนี้ดีกว่า อย่างน้อย ปรับโฟกัสได้ ปรับชัตเตอร์ได้ 3-4 speed 4-5 speed เนี่ยโอเคละ เป็น speed ที่ได้ใช้ตลอดเลย แล้วก็ปรับรูรับแสงได้ แต่ไม่ค่อยมีนะหายากมากๆเลยตัวนี้ในท้องตลาดเนี่ย หาไม่เจอเลย แล้วก็คลาสสิกมากเลยโลโก้ก็ใช้เป็นโลโก้แบบ vintage นะ Olympus โตเกียวตรงนี้นะครับ เป็นปั๊มลายจากกับหนังเลยหนังนี่เขาใช้เป็นหนัง PVC นะครับ รุ่นนั้นเพราะปี 1959 แล้วเริ่มมีพวก PVC โพลิเมอร์เข้ามาในตลาดบ้างแล้ว มองเข้าไปข้างในช่องมองภาพก็จะเห็นเป็นกรอบ สีเหลือง ชัดเจนสว่างเลย เป็นเฟรมภาพที่เราจะได้นะประมาณนั้นนะ body เล็กขนาดไหนก็เดี๋ยวลองดูกันว่า ตัวนี้เล็กขนาดนี้อยู่ในฝ่ามือแล้วประมาณนี้นะครับ ยาวสุดๆของเขาเนี่ยก็ 106.36 มม.นะครับ ประมาณ 10 เซนกว่าๆความสูงวัดตรงจุดที่สูงที่สุดของเขาเลย ก็ได้ 67.4 มม.ความหนาเช่นกันนะครับ วัด ก็ได้ 41.37 มม.ทีนี้ลองดูน้ำหนักของตัวนี้เขาหน่อย 357.6 กรัมนะครับ บางท่านบอกใส่ฟิล์มยากรุ่นนี้ก็โอเคนะถ้าเราชินแบบเปิดฝาหลังเป็นแบบบานพับก็จะรู้สึกว่ายากนิดนึงแต่พอ ใช้ไปแล้วก็ไม่รู้สึกอะไร แต่ระวังนิดนึงถอดในที่ที่แบบ outdoor กลางแจ้งอะไรเงี้ย เคยมีเหมือนกันไปทริปกันสมัยก่อนก็ นิคอน F นะ F ธรรมดา มันจะถอดฝาหลังแบบนี้เหมือนกัน ถอดแล้วก็วางไว้ตรงท่าน้ำท่าเรือด่วนเจ้าพระยาแล้วมันตกน้ำไปเลย ก็ จ้างเขางมเงินอุตลุดเลยกว่าจะได้คืนมาแทบแย่เลย ระวังให้ดีตรงเรื่องของเวลารีบๆฉุกละหุกเนี่ย มันจะหล่นหายหรือว่าตกแล้วบุบนะอะไรเงี้ยบ่อยมากเลยตัวนี้นะครับ ก็ระมัดระวังตรงนี้เท่านั้นเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับก็ใช้ดี ก็ถือว่าเอามาให้ดูกันเล่นๆนะครับ วันนี้ไม่ได้ แนะนำว่าจะต้องไปหาเพอะไรมาแต่จริงๆแล้วตัวนี้จัดว่าเป็นตัวที่เป็น rare item ตัวหนึ่งของกล้องญี่ปุ่นเลยสำหรับคนที่ เล่นแล้วก็เล่นกล้องแนวสะสมกล้องญี่ปุ่นอยู่นะครับ โดยเฉพาะค่าย Olympus เนี่ยตัวนี้เป็นตัว นับว่าเป็นตัวแรก ก่อนจะมาเป็น Pen D Pen F Pen E E Pen E Pen S แล้วก็มี EE Series D Series S Series อะไรเยอะแยะตามมาอีกเป็น โอ้เป็น 40-50 รุ่นเลยนะหลังจากตัวนี้เริ่มมาเปิดตัวแรกเนี่ย half frame ก็ได้รับความนิยมสูงมามากเลย จนกระทั่งทุกค่ายเลยออกกล้อง half frame มามั่งโคนิก้า ฟูจิแคนนอนก็มีเดมิ EE อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ออกมากันเยอะแยะเลย แม้แต่ในรูปแบบของกล้องที่เป็น SLR อย่างโคนิก้าบางรุ่นนะผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วก็มีปุ่มปรับเป็น Full Frame Half Frame ในตัวด้วย มันช่วยให้เรา ถ่ายได้เยอะขึ้นอีกเท่าตัวเลย กับฟิล์มม้วนเดียวเนี่ยนะครับ ไม่ต้องมาโหลดฟิล์มกันบ่อยๆ